สวัสดีครับผมชื่อน้ำวันนี้ผมอยู่ที่เขาค้อครับ
เขาค้อเราอยู่ที่ Amazing Dinosaur ใช่ไหมชื่ออะไรนะ
Amazing Dinosaur
โอเค วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูไดโนเสาร์ในนี้มีอะไรบ้างนะ น่าจะต้องมีไดโนเสาร์แปลกๆเยอะใช่ไหม
หลายตัว
มีหลายตัวเลยใช่ไหม
แต่ว่าทั้งหมดเขาสูญพันธุ์ไปแล้ว
ไป ไปเลย
อ่าน้องผมอยู่นี่
อ้าวน้องเอสเธอร์อยู่ตรงนี้ไป โอ้เพเทอร์อ๋อเพเทอร์กำลังเดินเข้าป่าไดโนเสาร์ไปแล้ว
ฟันนุ่มมาก
เงือ นี่ไง ไดโนเสาร์ตัวแรกของเราเป็น raptor ใช่ไหม
นี่ไง
อุ้ยตัวนั่นอะไรอ่ะโหคอยาวอยู่ตรงนู้น
ก็ อ่า โอ้
What เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว
ไปดู
มาเดี๋ยวสิ
น่ากลัว
ฮะ เอาน่ากลัวเหรอ
ดูนู่น
เอาไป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 ดูใกล้ๆ
ดูนู่น อ่ะ มันเป็นกระดูกอ่ะ
มันเป็นกระดูกอ้าว เธอเห็นแล้วตกใจเลยเมื่อกี้
ทำไมทำหน้าตกใจขนาดนั้นนะ
โอ้โห
ระวังนะลูก ไปอย่าเพิ่งไปไปก่อน
โอเค
มันก็ไม่มีอะไรอยู่ อืม
มีไหมมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีไปกัน
ดูไง เห็นไหมครับ เซเลโต
ไหน
นู่นนี่ขโมยนู่น
โอ้โหไปไปดู
นั่นไงตัวที่เราเห็นนะ โอ้ ไปดูตรงฝั่งนู้น
ไปเร็ว
มันมันขยับ ผมกลัว
ฮะ
ดูดิมันขยับเห็นไหมครับดูดูฝั่งนู้น
ตัวนี้เหรอ มันขยับได้ใช่ไหม
เอ่อโอ้โอ ผมเหมือนเห็นไดโนเสาร์ยักษ์ ฝั่งนู้น นี่ตัวนี้ไง
เฮ้ยตัวนี้ขยับได้ โอ้โหมาเร็วมาเร็ว
กลัว
เอ้า ไปกัน
ผมจะไม่เอา
เอ้าทำไมอ่ะ
น่ากลัว
ฮะเอาเร็ว
โอ้ ระวังครับวิธีแรกที่ตรงนู้น
ไปดูกัน
ไม่อะ
เอาเร็ว
งั้นนี่ไม่เดี๋ยวมันเตือน
เอ้า แล้วเพื่อนๆจะดูได้ยังไงเราเพื่อนต้องนำไปดู
ปะไปปะ
แล้วต้องพาเพื่อนๆไปดูแพนเทอร์เป็นยูทูบเบอร์
เอามาขยับโอ้โอ
ไปเร็ว เป็นไงครับ
ช็อกไหมครับ
ช็อกแพนเทอร์ช็อกใช่ไหม ว้า
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้เสียงดังมากมาเร็ว
น้องผมกลัว
เอสเธอร์ช็อกไปแล้ว โอ้โหตัวนี้เจ๋ง ตัวนี้ชื่อว่า
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปว้าวไทรเซราทอปเจ๋งไหม
อุ้ย นู่นไงตัวใหญ่ที่สุด
ไปไปดูกัน
ป๊าป๊าแต่ว่าตัวนี้มันพ่นน้ำอ่ะ
ดูมันพ่นนะ
ผมขอไปนะคะขอไปขอขอเสียงดังอ่ะ
ฮะ
ดูตัวนะครับตาเขียว
โอ้ยตัวนี้น่ากลัวมาก
เอสไม่ยอมเดิน
แล้วเธอดูมันกำลังจะกินกล้องแบบป้า เออ
โอ้โหตัวนี้น่ากลัวกว่าอีกครับแต่ว่าตัวนั้นน่ากลัว
โอ้โหไปดูกันตัวเขียว มาเร็วมาเร็ว
ทุกคนเตรียมพร้อมวิ่งหนีครับ
มาเร็ว
เดี๋ยวผมวิ่งหนี
ไหนจะจะวิ่งหนีแล้วเหรอ
ฮะ ตัวนี้คือตัวอะไร
อ่านดูซิไปอ่านดูซิ ตัวนี้เขาชื่อว่าแองคิโลซอรัส
แต่ว่าผมกลัวตัวนั้น
ไหนมาดูใกล้ๆกัน
มันคือตัว t-rex เดี๋ยวผมจะลองใกล้ๆตัวนี้นะ ผมจะลองใกล้ๆตัวนี้
มาเร็ว
โอ้
ตัวนี้ชื่อว่าไดโลโฟซอรัสโอ้โห เธอมันกระพริบตาได้ด้วยนะมันเธอ เนี่ยมาดูใกล้ๆสิ
อ่ะให้เห็นแล้ว
ไป ตามมา
ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไหน
ตัวนู t-rex
ไหนมาดูสิ ฮะ
ระวังมันขยับเยอะ
ฮะ
มันขยับเยอะ
เธอพาไปดูหน่อย
ป่ะ โอ้โหนั่นไงนั่นไงครับดูตรงนู้นหันกล้องไปดู นู่น
หุยขยับเยอะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ เธอตัวนี้ไทเรโนซอรัสมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว t-rex ไงมาเร็ว
โอเคผมผมวิ่งผ่านตัวแต่ว่าเจอตัวนี้
เอ้า โอ้โห เอเซอร์กลัว dinosaur เหรอลูก ไม่ต้องกลัวนะเอาไปหาพี่แพนเทอร์ไหมอ๋ออ๋อ โอเคโอเคน้องก็กลัว
เดี๋ยวเราจะเข้าเขาวงกตกันครับ
โอเค
โอเคไปกัน
ไปดูกัน
ตรงไหนนี่
ไปตรงไหน
อ่ะทางนี้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
คนเต็มเยอะแยะจนผมมองไม่ชัดเลยอ่ะทางนี้เปล่า
ฮะ
เฮ้ยผมผมไม่รู้ว่าไปทางไหน
ชนชน
ไปทางไหนนี่
เฮ้ยตัวนี้ไปไม่ได้เหรอ
อ่ะ
ฟิว
อ่ะไปทางไหน
เราจะหาทางออกเจอไหมเนี่ยเพื่อน
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยทางนี้ทางนี้โอ้โหภาพลวงตา ไป
อืมงง
งงเหลือเกิน
ไป
เอ๊ะ เฮ้ยวันนี้เราจะได้กลับบ้านหรือเปล่าวะเธอ
ไม่หรอก
วะเธอวะเธอหันหน้ามาสิ
โอ้ยไม่อะ
วะเธอวะเธอจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ผมนั่นคือทางออก
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เอเธอร์ก็งงค่ะ
ผมเจอทางออกแล้วครับผมเจอทางออกแล้วครับตามผมมา ตามผมมา
ระวังเดินชนกระจกนะ
ทางนี้
โอ้
ว้าวไปกัน มาเร็วมาเร็วเธอรีบวิ่งมาเลย
นี่ไงแห่งเมือง dinosaur
เย้ เราออกมาจากเขาวงกตได้แล้วทำท่าดีใจหน่อย
วันนี้ขอตัวกลับไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสีแดงด้วยซ้ายด้วยบาย
บายเอเซอร์
อ่าเอเธอร์ bye bye
อ่าบายบายบายสิบายบาย บายบาย <laughs>
bye bye